แมงกะบี้ก็บินคักขนาด
บักคิน โอ้ยคือสอแท้ๆไอ้ พูนข้อก็มีแต่ขับแป้ง ลานสาย กราบสบายดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงเนาะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพลชาแนลเนาะพี่น้อง เนื่องจากหลายมื้อบ่ได้ถ่ายคลิป ภาพบรรยากาศยามแลงกำลังขึ้นแต่ดำนาเนาะพี่น้องเนาะ ดำนากำลังได้สามมื้อสี่มื้อ ก็ยังได้บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะได้หน้าประมาณสี่ไร่ห้าไร่ คิดว่ายังอีกประมาณสิบ สิบปลายมื้อก็คือสิแล้วอยู่ดอก หลังจากขึ้นแต่ดำนากะ ขึ้นมาโลกาเนาะพี่น้องเนาะ โลกานี่แหละชีวิตลูกชาวไร่ชาวนา ไถนาดำนาโลกาตื่นสมา กะใช้เวลาประมาณ ประมาณเช้ามื้อก็แล้วดำนานะพี่น้องเนาะ เช้ามื้อก็แล้วก็รอ เก็บเกี่ยว รอเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้อง นี่ภาพบรรยากาศเขาก็บ่ทันงามปานใด ดำฮอดพูนเลยเนาะดำนากำลังได้สามมื้อสามมื้อครึ่ง นี่แหละ นี่ มันนี่ก็ได้ลกกา หลายคนพี่น้องทั้งฝั่งไทยทั้งเอื้อยเพื่อน ได้เข้ามาคอมเมนต์มาถามว่า เมื่อยบ่เพิ่นว่า ถามว่าเฮ็ดเวียกมันก็เมื่อยเนาะแต่ว่า คือว่าแหละชีวิต บ่าวพลก็อยู่มาแบบนี้ตั้งแต่น้อยเนาะ มันก็เฮ็ดเวียกมันก็มีเมื่อยแหน่บ่เมื่อยแหน่แต่ว่าก็อยู่ได้ ชีวิตบ้านนอกกับในเมืองมันก็แตกต่างกัน ชีวิตบ้านนอกก็อยู่กับธรรมชาติ อ่าตึกแหแซ่มองเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มีหยังก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าชีวิตในเมืองนี่ก็ค่าใช้จ่ายมันก็สิหลายแต่ว่ารายได้ก็ ก็หลายแต่ถ้าบ่มีรายได้ก็แฮ่งสิลำบากเพราะว่าในเมืองมันต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ชีวิตบ้านนอกมันก็ดีอย่างหนึ่ง ลำบากอย่างหนึ่งมันก็คนละส่วนกัน แต่ถ้าให้เลือกได้มีเงินอยู่ในเมืองกับมีเงินอยู่บ้านนอกนี่บ่าวพลนี่เอามีเงินอยู่บ้านนอกดีกว่า เพราะว่ามันอยู่น้ำไร่น้ำนามันชีวิตเฮาใช้แบบนี้มา มาแต่น้อยมันก็ มันก็สิมีเฮาก็สิมีความสุข ในแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ดำนาได้สามมือสามมือครึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็โลกาเกือบสิหมดตาหนึงแล้วล่ะ ได้จักมัดแหละกาเฮาเรือในหน้าจักในกลางหน้าจักมัดบ่ สองสองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ นี่โลกมากอะมามัดมัดเป็นมัดแบบนี้แหละ ยาวกว่านี้จะนอนลงที่โลกมวนเนาะ นี่อยากสันกะ
ห่างแค่ฉันอยู่ในนี้ก็เรียนสิกว่าเนี้ย ค่อนข้างนะ
โอ้เจ็บแอวเว้ย มันเป็นเค็ม
เอ้า พ่อแม่พาเฮ็ดแต่ข้าวยังหน่อย อาชีพทำไร่ทำนา เห็นแล้วเอากระสอบกับหมูแดงใส่ค่ะ แมงกะบี้ก็บินคักขนาด
ได้ขาดอีกจักมัน
ขาดอีกจ้า ฮะ บ่คอยดิ จากกาเนาะ
สอบเอาเด้อ
ยังสะพานไหนยังอีกเก่ามา คันพี่นางเต็มกับพี่ยังอีกแปด ตัวนั้นเขาเล่นเอาหนา
ข้างนี้หากจะขาดเนาะ คำแล้วพี่น้องเอ้ยคำแล้ว ได้กาอยู่ประมาณ ประมาณสามสิบมัด กะได้หลายเติบได้หลายกว่าซุมื้อ มื้ออื่นกะตื่นแต่เช้าดำต่อ ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อยเพิ่นว่า มื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้า เพื่อนเอื้อยเพิ่นกะ ยังบ่ทันขึ้นอยู่ ยังดำคือกัน พระอาทิตย์ตกดินแล้วเสียงเขียดห้องตบตบตบแตบ เขียดแต่แอกห้อง กล้วยงัวกะเอาเขาแรงหมดแหละ คืนอาบน้ำ
ตื่นสายก็ได้เรียกหลายตื่นสายก็เกมละอ้าวคือสนาม
อาบท่ากินข้าว
นี่บ่ท่านนักกีฬาวิ่งบ่ทันครับ
มันเป็นจังไดหมอน่ะคือมาสอแท้ฮะ
เศร้าซอแล้วนะ จะให้แม่ของซอยโลกการ
บ่อ่อง
ที่ฮะ แม่ที่มาไก่กูหรอ
คือสอแท้ บ่ บักคิน โอ้ยคือสอแท้ ไอ้ พูนข้อก็มีแต่ขับแป้ง ลานสาย
ธรรมศาสตร์งาม โอ้ยหอมแม่บ่นี่
ไปคืนบ้านนี้พักผ่อน อาบน้ำอาบท่า
เสียง ฟังฟังเสียงอันนั้น
กินข้าวนอน
ฟังเสียงเขียดเขียดจะแอกห้อง
มื้อแลงกะบ่ฮู้ว่าสิกินหยังอาจสิ
เขาจะอยู่ได้บรรยากาศต่างกล่องไว้อยู่
มีอยู่ป่นเขียด มีเขียดกับปลา ถ้ามืดกะอาจสิขาไก่ขาเป็ด แล้วจังไปตึกแหใส่หม้องหาเอา อาบน้ำลูกสาวอาบน้ำ จุดเอ้ย สูบไว้ให้แม่เด้อเด้อ สูบอยู่ทางไว้ให้แม่แน่ โอ้ยกาเฮาตานี่คือป๊าดกาเฮาตานี่เป็ดเขามาหลินย่องหมดโอ้ยพี่น้องเป็ดมาหลินกาโอ้พักผ่อนพักผ่อน <coughs> ไปทางไหนมืดเลยสะพนไปใส่ไปเข้ามาเครือเฮือนประบอดมีบ่มะเขือคือว่ามืดเลยมืดแต่อยู่เฮือนก็คือบ่ทันเปิดพื้นไผ่อยู่เปิดแล้วบ่โอ้ไผ่ก็กระพริบกระพริบอยู่ไก่น้อยก็บ่ทันขึ้นโลกซ้ำไก่ตักเป็ดเฮาบ่ทันคังบ่วะไก่ก็บ่ทันขึ้นโลกซ้ำนอนในกกม่วงก็มีตัวขึ้นโลกก็ขึ้นโอ้บางตัวก็นอนอยู่เทิงกกม่วงพู้นโอ้ไก่ก็ดีตอกขึ้นไปแล้วก็ไปตอดกันอีกโอ้เป็ดตัวนี้ก็พักไข่อยู่ในเตาได้จากโต๊ะป่ะโอ้ผมมาได้นะป่ะโอ้ชีมบ่แรงร้านกับอ้ายกับพี่อ้ายเพิ่นมาที่ตึกแหตึกแหอยู่ห้วยข้างหน้าว่าได้ปลาอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> บางส่วนก็ได้บางส่วนก็บ่ได้ค่ำมืดแล้วโอ้ขึ้นเฮือนก่อนพี่น้องค่ำแล้วหาอาบน้ำข้าวน้ำก็บ่ทันเฮ็ดกับข้าวซ้ำ โอ้ย เพื่อนก็ชี้หกๆจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ฟืนไฟก็บ่ทันไต่ บ่ทันดังสามสิเฮ็ดข้าวกินข้าวมื้อแลง โอเคพี่น้องก่อนอื่นกะบ่าวพลกะสิได้ขอจบคลิปอำลา อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่ว่าสิเป็น Facebook แล้วก็ YouTube บ่าวพล Channel แล้วก็ YouTube บ่าวพล Channel Facebook บ่าวพล Channel เนาะพี่น้องเนาะ กราบขอบคุณพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้บ่าวพลเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณพี่น้องกราบสวัสดีครับแล้วก็กราบสบายดีพี่น้อง